วันนี้ก็มาแข่งกีฬานะครับ ลิลลี่งองแง พี่เดล่าเริงครับ ดู นักเรียนมาแข่งกีฬานะครับพาพี่เอิร์ธกับพี่คินมาเตะบอล อาดามสวัสดีครับ ไอคินสวัสดีครับ ดูทำหน้าดิ พี่เด พี่เดคะ โอ้ยหนูลุกขึ้นยืนขึ้นลูก อืมมาเร็วมาเร็ว เดินมาแล้ว ให้คุณ ป้าอุ้มอย่างเดียวเลยน้องลิลลี่ ทำหน้า อ่าพี่เด อ่าพี่เดขึ้นของเล่นนะคะ อีโยกไปอ่ะโยกมาโยกไปโยกมาเออชอบไหมคะ ฮะ ชอบไหมคะ เด็กนักเรียนก็เยอะแยะเลยนะครับ ตอนเนี้ย เขามาแข่งกีฬากันนะครับ ดูน้องลิลลี่กับป้าฝนกำลังเดินมา อ่ะพี่เอิร์ธนั่งกับน้องแล้วนั่งกับพี่เดย์แล้ว ตึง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  ชอบ อ่ะลิลลี่มาแล้วจ้าลิลลี่นั่งไหมจ้า อ่ะลิลลี่นั่งไหมจ้าดูทำหน้าดิ
นั่งไหมคะ
นั่งไหม
มาจับไว้เดี๋ยวแม่จะได้เอาน้อง
เอาไปนั่งเร็วลูก เร็ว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 เอามาฝนอุ้มเร็ว ในฝนอุ้มเร็ว อ่านั่งกู้กันแล้วชอบ เอ เอชอบ ยิ้มร่าเริง ดูรีบทำหน้าดิ พี่รีบทำหน้าอะไรงั้นล่ะลูก เออ อ่าอ่าลุงโยกโยกอ่าโยกไปอ่าโยกมาอ่าโยกไปเออลิลลี่ขับรถด้วย เดเด เด เดจ๋า เล่ ไม่สนใจอะไรเลยครับ เจอของเล่น กลับรถโอ้กลับรถ
วันนี้ต้องได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย ได้ที่หนึ่งบอ ได้บอ ได้ที่หนึ่งบอ ได้ที่หนึ่งบอ ให้สมกับน้องมาเชียร์หน่อยนะ วันนี้มีน้องมาเชียร์ด้วย ใช่ไหมคะ พี่เดจ๋า พี่เดจ๋าวันนี้นะคะ เด็กนักเรียนเยอะอยู่นะ แต่ว่ายังไม่มีใครมาอยู่ วันนี้แบบหยุดงานมาเลยนะคะนะ อ่ะสาวๆหลายจังเลยมีพี่ๆเยอะค่ะเลย ใช่ไหมคะ พี่ๆจ๋าวันนี้นะคะฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ